อันนี้เราจะ ปรับสวิตช์ให้โปรแกรมหมุนไปทางด้านขวา เหรียญ หยอดเหรียญครบ เครื่องก็จะทำการเปิดโปรแกรม และจะทำการเลือก หมุนไปทางด้านขวา ด้านขวาคือด้านนี้ 5 ครั้งคือที่ ซัก 60 นาที 60 นาที อันนี้เครื่องก็จะทำงาน ถ้าเราต่อเต็มระบบมีปุ่มรีเซ็ต เต็มระบบ อันนี้เราจะไม่สามารถ เครื่องกำลังทำงานอยู่จะหยอดเหรียญไม่ได้ มันจะคืน นี่นะ ไม่ว่าเหรียญอะไรมันก็จะคืน อันนี้คือเครื่องทำงานปกติ ครับ อันนี้เริ่มปล่อยน้ำเข้าแล้ว โอเค อันนี้เราทดสอบก็ปิดก่อน นี่นะฮะ สังเกตดู พอเราปิดปั๊บ เครื่องจะทำการตัด ไฟที่เข้าเลี้ยงวงจร เหมือนกับเราดึงปลั๊กออกโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ เราจะเข้าสู่ระบบโหมดของการ ซักครั้งต่อไป เรามาดูโปรแกรม ที่เราเพิ่มก็จะมีชุด Overload Relay จะมีชุดสวิตช์ ปรับ ซ้ายฝา แล้วกรณีที่เกิดไฟ เกินหรือไฟกระชาก เป็นเราจะมีตัว Protect Board ตัวนี้เราต้อง reset ปุ่มนี้นะครับเนี่ย reset เครื่องก็จะกลับมาทำงานเหมือนปกติครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ มีข้อสงสัยก็สอบถามได้นะฮะ